ท่านผู้หญิงพันธุ์สวลี กิติยากร ร่วมกับจังหวัดเชียงราย และคณะสงฆ์จังหวัดเชียงราย จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคลแด่ พระองค์ภา 7 วัน 7 คืน เริ่มวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 4 มีนาคม 2566 ณ วัดพระธาตุดอยตุง จังหวัดเชียงราย พร้อมตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ววัน จึงเรียนมาเพื่อทราบ
ถ้าเราอยู่ในวงไพ่ แต่เราไม่ได้เล่นจะมีความผิดไหมคะ
ที่เราต้องพิจารณาตาม สถานการณ์ก่อนนะคะว่าถ้าเราไปนั่งอยู่ในบ้านที่เขาเปิดเป็นบ่อน สมมุติบอกว่าไม่ได้เล่นนะ ไม่ได้ลงตังนะ แต่ไปช่วยเขาลุ้นไพ่อย่างเงี้ย หรือไปช่วยถือให้อย่างเงี้ยมันก็ เหมือนกับมีส่วนร่วมไปโดยปริยาย ก็อาจจะถูกสันนิษฐานโดยข้อแห่งกฎหมายว่าเราเป็นผู้ร่วมกันกระทำความผิดอยู่ดี
อีกคนหนึ่งนะเพคะ อันนี้เขียนว่าอะไรนะเพคะ
สามีค้ายาแต่ภรรยาไม่รู้เรื่อง แต่โดนจับมาเป็นคู่คดีกัน ทำไมภรรยาต้องโดนจำคุก ปัญหาลักษณะนี้เป็นปัญหาที่ เกิดขึ้นบ่อย แล้วก็ได้ยินอยู่เป็นประจำในคดีโดยเฉพาะคดียาเสพติด จริงๆแล้วคดียาเสพติดเป็นคดีที่มีโทษร้ายแรง อย่างยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่น ว่า สามีขับรถไป
นี่ค่ะ
ส่งยาภรรยาติดรถไปด้วย สามีส่งไปส่งยาภรรยาก็ไม่ได้อะไรมากมายช่วยรับเงินทอนมาใส่กระเป๋า ทางกฎหมายสันนิษฐานว่า มีส่วนร่วมในการกระทำผิดแล้ว ถึงจะต้องรับผิดเท่าตัวการ นั่นก็เป็นเหตุหนึ่ง ก็ถึงอยากเตือนว่าในกรณีของยาเสพติดเนี่ยอย่าพยายามไปยุ่งเกี่ยวเลยดีกว่า หรือพยายามไปอยู่ใกล้ๆ เพราะว่า
นี่ค่ะ
บางครั้งถึงแม้เราไม่ได้เป็นตัวการโดยตรง แต่ว่ามีส่วนร่วมหรือรู้เห็นแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นก็จะทำให้เรา ต้องรับโทษไปด้วย
ตกใจตื่นมาสิ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ไม่ถึงก็ชวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันมี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซีกระเสียน่ารักน่าดี มาไม่ถึงเอาสาว ทำสนองมาดี ฝันว่าอยู่ว่ามาจะถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดก็หยุดลงปั๊บก็มุก จับที ตกใจตื่นมาเสียนี่ เสียดายจัง เสียดายจัง
ตัวใหญ่มากเลยอะพงพานะกลัว
แล้วกลัวหนอนเหรอ
ใช่พงพาอย่าแกล้ง
เออใช่ค่ะลืมไปคุณน้ากลัวหนอนนี่นา โอ้ ออกจะอ้วนน่ารักเชียวนะ
ไม่ใช่ กลัวพงพา เอาไว้ในมือเลยอ่ะ
ถ่าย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 ฮึบสวัสดีครับเขา